บ้านพักหลังโรงพยาบาล โรงพยาบาลประจำจังหวัดแห่งหนึ่ง มีตึกสูงสีขาวตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองเก่า ด้านหลังเป็นพื้นที่รกทึบด้วยต้นไม้สูง และสนามหญ้าที่ไม่มีใครใช้ประโยชน์มากนัก ที่ตรงนั้นมีบ้านพักไม้สองชั้นเก่าๆ หลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว หมอภาคิน แพทย์หนุ่มวัย 30 ปี ถูกย้ายมาประจำการใหม่ หลังจากเพิ่งจบเฉพาะทาง เขาได้รับสิทธิ์เข้าพักในบ้านหลังนี้ทันที บ้านหลังนี้สะดวกดีนะครับ อยู่ใกล้ตึกโรงพยาบาลด้วย เจ้าหน้าที่บอกอย่างสุภาพ แต่สายตาที่มองหมอภาคิน กลับแฝงแววกังวลเล็กน้อย บ้านพักเงียบผิดปกติ ทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากตัวโรงพยาบาลเพียงรั้วเดียว ลมเย็นพัดแรงจนหน้าต่างไม้สั่น ก๊อก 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 เหมือนมีใครเคาะเบาๆจากด้านใน คืนแรกที่หมอภาคินเข้าพัก เขานั่งอ่านเวชระเบียนคนไข้ช้าๆจนเลยเที่ยงคืน ขณะจะปิดไฟนอน พลันได้ยินเสียง ครืด ครืด คล้ายเสียงเก้าอี้ลากอยู่บนชั้นสอง หมอภาคินขมวดคิ้วแน่น เพราะเขาอยู่คนเดียว เขาค่อยๆเดินขึ้นบันไดที่เอียดอาร์ตทุกก้าว ชั้นสองมีเพียงห้องว่างและห้องเก็บของเก่า ประตูบานหนึ่งแง้มอยู่ ลมเย็นวูบผ่านออกมา เหมือนมีใครหายใจอยู่ในนั้น เขากลั้นใจเปิดประตู ในห้องมีเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งหันเข้าหากำแพง และบนผนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเล็บยาวๆ ขูดจนลึกเป็นทาง รุ่งเช้า พยาบาลรุ่นพี่ ชื่อพี่กาญจนา เห็นหมอภาคินมีสีหน้าอิดโรย จึงแอบกระซิบว่า หมอ บ้านหลังนั้นไม่ควรอยู่หรอกครับ เธอเล่าว่า บ้านพักหลังโรงพยาบาลเคยมีครอบครัวหมออยู่มาก่อน ภรรยาเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องชั้นสอง ส่วนหมอก็ผูกคอตายตาม หลังจากนั้นทุกคนที่ย้ายเข้าไป ไม่เคยอยู่เกิน 1 เดือน หมอภาคินฟังแล้วยิ้มจางๆ เขาไม่เชื่อเรื่องผี แต่ความหนาวเยือกที่ได้เจอเมื่อคืนทำให้ใจเขาเริ่มสั่น คืนนั้น ขณะล้างหน้าในห้องน้ำ เขาเงยหน้ามองกระจก กลับเห็นหญิงสาวผมยาวชุดขาวยืนอยู่ด้านหลัง แต่พอหันกลับ ไม่มีใคร เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน หมอภาคินตัวสั่น รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแต่ทันใดนั้น ประตูบ้านปิดปังงง เหมือนถูกใครบางคนผลักแรงจากด้านนอก หมอภาคินตัดสินใจค้นหาความจริง เขาขึ้นไปห้องชั้นสองอีกครั้ง เปิดตู้เก็บของเก่าออกมา พบแฟ้มเวชระเบียนเล่มหนึ่ง ด้านในเป็นประวัติผู้ป่วยหญิงสาว ชื่อวริสา เธอเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ในบันทึกท้ายแฟ้มมีลายมือเขียนสั่นๆว่า ไม่ใช่โรค เธอตายเพราะถูกทำให้ตาย ทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบถี่ เสียงเก้าอี้ไม้ค่อยๆหันกลับมา หันหน้ามาทางหมอภาคินเอง เวลาตี 2หมอภาคินสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะประตูห้องนอนชั้นล่าง ก๊อก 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 เขาขานออกไปไม่มีเสียงตอบ แต่เงาดำๆกลับค่อยๆเลื้อยลอดใต้ประตูเข้ามา เงานั้นไต่ขึ้นผนัง จนกลายเป็นร่างหญิงสาวตาโบ มองตรงมาที่เขา หมอภาคินวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่เมื่อเปิดประตูออกมา เบื้องนอกกลับไม่ใช่โรงพยาบาลอีกต่อไป ทุกอย่างเป็นป่าทึบมืดมิด และเสียงหัวเราะแผ่วเบาตามหลังมา รุ่งสาง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นบนเตียง เหมือนทุกอย่างเป็นฝันร้าย แต่บนแขนกลับเต็มไปด้วยรอยเล็บยาวๆ ขูดจนลึก หมอภาคินรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่วิญญาณที่บ้านหลังนี้ยังคงวนเวียนอยู่จริง เขาต้องเลือกว่าจะหนีออกไปก่อนสายเกินไป หรือขุดค้นความจริงทั้งหมดของการตายปริศนาที่ถูกซ่อนอยู่หลังโรงพยาบาลแห่งนี้